พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าบุญมีแล้วแนวดีหากป้องใส่ คันแม่นบุญบ่ให้แนวฮ้ายสิแล่นหนีซั้นเด้อซั้นเด้อ สิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกอก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอกราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ยายเอื้อยยายอายน้องนุ่งลุงป้าน้าอานะครับพี่น้องทางสปป.ลาวนำนะครับสุขกับมังหังกับมีปากบ่ได้บาดเบามันบ่สวงความเหงาบ่ได้ไขวาจาส่วนบ่ลืมคำเบาคิดฮอดพวกหมู่เจ้าเอาผญามาแต้มตืมลืมบ่ลงคงสิลืมบ่ได้บ่มาไกลสวงบ่เป็นซั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับซึ่งก็บ่แม่นแขกทางไกลบ่แม่นไทยต่างดาวกำแก้วทางสิใดลูกในบ้านบ้านในผ้าเขาเหล่าในให้ไก่ในกระซุมซุ่มพี่น้องบ้านตาเฮาเพิ่นว่าอย่าไปคืนต่อเขาหน้าน้องของผู้อื่นคืนต่อหน้าหมู่เจ้ายังสิได้อิ่มเต็มอย่าไปหวังสุขย้อนบุญเขาดอกมาเพิงสุขกะสุขเพิ่นพุ่นบ่มากลุ่มฮอดเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ได้เวลาเอาผญามาฝากหลายท่านหลายคนก็ถามจารย์ครูพงษ์นะครับว่าเอ๊ะเฮ็ดผญาจารย์เนี่ยแล้วล่ะบ่เล่มหนังสือนะว่าซั่นผมเรียบเรียงอยู่พี่น้องเรียบเรียงเรื่องผญาเกี่ยวกับทานผญาศีลผญาภาวนาก็เลยสาแน่แล้วก็คิดออกมานำแต่งเสริมนำเพื่ออยากให้เล่มที่สองผญาอวยพรเนี่ยพี่น้องได้ไปก็คุ้มค่าสามารถเป็นโฆษกไปเลยท่องจำได้นำก็เอาไปเปิดแม่อ่านโฆษกได้โลดนะลงให้แบบเต็มอิ่มเลย เต็มปึ้มหนังสือเลยนะพี่น้องได้ไปคือคุ้มค่าเลยฉะนั้นรอจากข้าวผมกำลังรวบรวมเมื่อนี้ก็เลยเอาผญาท่านที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นอกจากผญาที่ผมบอกให้พี่น้องฟังเนี่ยบอกพี่น้องฟังอันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งนะ เศษหนึ่งส่วนสิบนะนี่ เศษหนึ่งส่วนสิบสิมาบอกพี่น้องฟังยังเสียวลงอีกหลายฉะนั้นรอจากข้าวก่อนผมพยายามเรียบเรียงให้พี่น้องอ่าผญาท่านมีจังไดแน่มื้อนี้เว้าผญาท่านให้พี่น้องฟังตัวนี้จะลงในหนังสือเล่มสองผญาอวยพรเด้อนะครับเด้อเอามาฟังนำกันบั้นแรกเลยเนาะบ่หลายยายห่าง เกิดเป็นคนบานีให้ฮู้จักแน่ท่านศีลธรรม บัดหาตายสิได้เอาไปนำอยู่สวรรค์ดอกเทิงฟ้า บุญสิพาเฮาขึ้นสวรรค์ไปดอกไวๆมีแต่ความสุขกายใจ ที่คอยเฮาอยู่ถ่าสวรรค์ฟ้าบ่อนเจริญพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็เป็นบทที่พี่น้องสามารถไปเว้าในงานบุญกุศลได้นะครับบั้นที่หนึ่งบั้นต่อไป การทำทานคือการให้เจือจุนนอเสริมทรงทานแก่พระสงฆ์สามเณรหนุ่มเหงาผู้ถือผ้าดอกห่มเหลือง อย่าสุได้หลีกเลี่ยงให้ตั้งจิตคิดใจตรง ทานทานเพื่ออานิสงส์อย่าสุนินดอกท่าทวงขั้นบุญมีดวงสิขึ้นไผบ่ท่านดวงสิต่ำพี่น้องเด้อสร้างแต่กรรมอยู่สู่มือมันเลยยุ่งอยู่บ่เศร้าสั่นแล้วสั่นแล้วอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยนะครับยามเฮาไปวัดไปว่าให้ท่านแก่พระสงฆ์พระสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญของเฮา เอาบั้นต่อไป อยากได้หยังก็ต้องซื้อถือเอาเงินไปแลกเปลี่ยนอยากได้บุญก็ต้องเพียรเวียนทำเฮ็ดเรื่อยๆหาของให้แม่นป่อนทานเปรียบคือคนขี้คร้านผู้ใดแน่แล้วพอกิน มีแต่เป็นหนี้สินถวิลหาแต่ความค้านบ่ทำทานสังสิได้บุญกุศลนั้นนำหมู่ พอสิได้ทรงอยู่สู้ขึ้นให้มั่งมีสั่นแล้วสั่นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกอ่าหนึ่งอย่างเฮาไปใส่ในงานบุญกุศลใส่ได้พี่น้องเอามาฟังบั้นต่อไป อันว่าทานนี่เป็นของดีอันล้ำค่าเด้อพี่น้องเด้อแปลงสะพานขึ้นสั่นฟ้าบ่เมื่อหน้าหม่องหม้อแผ่นแดง บ่มีทางแห้งแล้งเพราะบุญทรงดอกสู้สีทานของดียามใดบุญกุศลมียามนั้น ให้ทานซาวทานร้อยทานสิบก็ดีอยู่ผู้บ่ทานสังสิมีบุญทรงอยู่กะจนต่อยดังเดิมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ไปใส่ได้ให้พี่น้องมาทานสิบทานห้าทานบุญนำกันยามงานบุญงานวัดนะนะครับเอาบั้นต่อไป การทำทานคือการให้ อย่าทำใจให้เปื้อนฝุ่นตั้งจิตใจให้เป็นบุญยามสิทานแต่ละครั้งให้ใจมั่นดอกต่อทาน จังสิสุขเลิศล้ำบ่ต้อยต่ำหนอมัวหมองจิตใจปองตามทานสวงบุญสิหนุนเนืองอย่าสู่เคียงเพียงท่านให้บุญสิใสใจสิซอยทานเถื่อเล็กทานเถื่อน้อยบุญสิได้ส่งสนองเด้อพี่น้องเด้ออ้าวมาทำบุญนำกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อจับมือลูกจูงแขนหลานประสานมือแฟนมาตาบ้านใดล่ะพ่อใหญ่ เอามาฟังนำกันการทำทานบานี้นั่นเปรียบคือแบ่งความสุขเด้อพี่น้องเด้อทานแก่หมู่คนทุกข์แบ่งปันเขาให้เศร้าบางการทำทานคือการสร้างขัวสะพานไปเมืองใหม่ยามตายไปสิได้ไต่ขึ้นสวรรค์ฟ้าบ่อนเกษมแท้แล้วแท้แล้วอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยนะให้พี่น้องมาทำบุญทำทานขัวขัวก็คือสะพานนั่นล่ะผมก็แปลให้นำถึงขัวสะพานให้พี่น้องเข้าใจศัพท์ใหม่นี่เด็กน้อยสิบ่เข้าใจนะครับก็พยายามจะเอาแปลให้ฟังอธิบายให้ฟังนำแต่ยามลงผญาผมบ่ได้แปลพี่น้องก็สิจำไปใส่ไปว่าอธิบายเอาเองเด้อมาฟังบั่นต่อไปนี่เสียวลงในเล่มที่สองผญาอวยพรพี่น้องเอ๋ยขอสาธกยกเรื่องพระเวทเจ้าท่านเข่าของจิตใจป่องต่อถ้ำเพิ่นได้ท่านดอกย่างสร้างมีพระไทยเสริมสร้างจังทำท่านดอกมามิงลาดสลดเพิ่นกะท่านให้ซ้ำเพิ่นบ่แพงมีจิตใจบ่แรงท่านสองอ่อนดอกบุตตานางกันหาท้าวซาลี่เพิ่นได้ท่านบ่แพงใบ กับได้ท่านมัดซี่ใส่มเหสีองค์เอกนับอเนกบ่ได้ท่านให้คู่สุอันการทำท่านครั้งนั้นได้สำเร็จโพธิญาณ ได้เป็นศาสตราจารย์หมู่เฮาน้อเดียวนี้การทำบุญวานี้บ่มีไผมาห้ามแต่ตัวกามคือกิเลสมันเป็นเหตุให้ยุงดึงลุงป้าบ่ให้ท่านสั่นเด้อสั่นเด้ออันนี้เปรียบเหมือนพระเวทเพิ่นได้ทำบุญทำทานท่านสร้างท่านมามิงท่านกันหาซาลีมัดจี้ท่านไปได้จนสำเร็จเป็นพระโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าของเฮาแต่สิ่งที่มันผูกจิตใจเฮาคือตัวกิเลสคนเฮายามที่ทำทำบุญทำทานนี่มันสิดึงไว้ คันมีร้อยอย่าทานร้อยนะทานเศร้านั่นละมันว่าเนี่ยมันเป็นจังซั่นเด้นี่คือผมอธิบายแล้วพี่น้องสามารถไปเว้าได้ในงานบุญก็เว้าได้ครับเปรียบเปรยได้อธิบายได้จักหน่อยก็ได้ เอามาฟังบั้นต่อไป พี่น้องเอ๋ยพุทธองค์เพิ่นสอนสี่ให้ทำดีหนีจากชั่วเด้อการทำทานก็อย่าทำแบบมั่วๆให้ทานสร้างบ้างก็ดีการทำทานบานี้บ่ได้เกี่ยวกับลงทุนเป็นการสร้างบุญเกื้อหนุนหมู่เฮาเนาะเอาไว้ ทำตามมีตามได้ให้ใจใสดอกตั้งต่อสองมือนบขึ้นจอกออธิษฐานตั้งก่อนสิทานเด้อคันเฮาสิทานเฮาก็ตั้งจิตตั้งใจนะพี่น้องเนาะอธิษฐานก่อนยกใส่เก่าเท่าใส่หัวคือพี่น้องสิทำบุญตักบาตรหยาดน้ำเอาที่เขามาสาธุขอให้ผู้ขาเด้อมีแต่สุขกับมั่งมีแต่หังกับมีเขาขาบริเจ้าบริสุทธิ์อ่าอ่าให้มีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บอย่าได้ความไข้อยู่มีก็ว่าเอาอธิษฐานเอานี่คือเฮาเจตนาของเฮาเจตนาสามก่อนสิทานกะล่ำทานและกะหลังทานเนาะเอามาฟังบั้นต่อไปการทำทานแม่นทานหน่อยได้บุญหลายก็มีอยู่เจตนานั้นทรงอยู่ศรัทธาเต่าเข้าใส่ทานคือนายติณบาลผู้ท่านผากฐินท่านนอผืนเก่าศรัทธาเพิ่นบ่โศกเศร้าศรัทธาเต่านั่นมั่งมูลเกิดเป็นบุญกุศลสร้างผลทานนั่นมากนี้เป็นเศรษฐีท่านตาเห็นย้อนศรัทธาแรงกล้าคนเฮามีเจตนาเจตนาหังกัมมังภิกขเววทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนาเป็นตัวกรรมกันเฮามีเจตนาแห่งการให้ทำทานผลมันดีหลายเจตนา พี่น้องเฮาฉันเจตนาเฮาโศกเศร้าเหงางันลั่นทดไปปล่อยไปด่ากันบ่อยากตั้งใจทานอานิสงส์บ่หลายต้องเฮ็ดจิตใจให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานพอใจในสิ่งที่ของมียินดีในสิ่งที่ของจะทำบุญทำทานสาธุนายติณบาลทานผ้าพื้นเดียวเอาไปขายมาทำบุญได้เป็นเศรษฐีทันตาเห็นพอเจตนาแรงกล้าอยากทำบุญทำทานนั่นนะ เอามาฟังบั่นต่อไปไผบ่ทานสังสิได้บุญกุศลนั่นนำเพิ่นเงินบ่หาสังสิได้ มาเข้าสู่กระเป๋า อยากมีเข้าอยู่เล่าเฮาต้องก่อปักดำอยากได้คำกำไลทองต้องเฮ็ดงานจังมีได้เด้อแห่งทานแห่งใดแห่งไห้แห่งมีทานมาแล้วก็เป็นของหมู่เฮาคือเก่ามันหักไหลลังเข้าโฮมเต้าแม่นาทีอันนี้ก็แต่งลงไว้ในเล่มที่สองผมที่เว้าไปเรื่อยๆยังมีอีกหลายพี่น้องรอจากข้าวฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องฟังมาโอ้มันคุ้มค่าในเล่มที่สองผมเรียบเรียงอยู่เขียนออกเท่ากันเขียนออกแล้วก็เรียบเรียงแต่เตรียมตัวให้พร้อมซ้อมบทให้ดี ไปถึงพิธีก่อนเวลาปรึกษาเจ้าภาพงานกำหนดการอย่าให้เลยเอื้อนเอ่ยมีสาระจากลาต้องขอบคุณผมก็สิอธิบายคำขวัญยี่สิบจังหวัดก็เอาลงไว้ ผญาท่านผญาศีลผญาภาวนาก็ลงไว้แล้วก็ที่ผมเว้าล่ะผมก็สิเอาลงไว้ ครบเลยว่าซั่นต่อพี่น้องได้นี่ก็คือโอ้โหบ่อยากเว้าบ่อยากพาวบ่อยากเว้าพื้นให้ย่านเพิ่นอยากอายโตย่านบักงูอายบักแดงสิแล่นตำบักอื้อหน่อยเอาไปนี่ก็ได้โว้ยเว้าเสียงจ๋าจีจ่วยตัวโว้ยนกเอียงมงอโลดเจาะเจาะโหลดงานบุญกุศลนี่เพิ่นก็สิว่าเอ้าพ่อใหญ่นั่นแม่ใหญ่นี่คือได้ผญามาหลายแต่ว่าป๊าดไหลปานน้ำ <laughs> เอามาฟังอีกบ่ได้เบิดเด้นี่พี่น้องเอ๋ยการทำทานคือการให้ได้แจกแบ่งซึ่งความสุข ฝูงหมู่คนผู้ตกทุกข์ได้เพิ่งพาบัดทุกข์ให้บุญกะไหลมาเข้าผู้ทำทานฮู้จักบ่เพราะเฮาก่อให้เกิดขึ้นบุญเลยได้เกิดมั่งมีเฮาทำบุญมื้อนี้บุญก็เกิดอยู่นำเฮาเด้อพี่น้องเด้อเปรียบคือเงาบ่มีหนีย่อมอยู่นำเฮานี่บุญบ่หนีสักหน่อยคอยเจ้าของดอกเฝ้าอยู่ผลผลากะทรงอยู่เพราะฝูงเจ้านั่นป่อนทานบุญนั่นเปรียบดังบ้านหลังใหญ่เนาะมุ่งดีสิบ่มีเพพังบัดหาเฮาอาศัยสนแม่นสิมีฝนฟ้าหลังคาเฮือนบ่มีหัวบุญคือขัวไตขามหน้าที่น้ำดอกฟังชนบุญคือน้ำหลากล้นให้เฮาอาบสงสีบุญนั่นคือของดีห่างหมู่ไพ่อันม้วนหายบุญคือขาวคือฝ่ายบ่มีดำสักสะน้อยบุญนั่นหวานดังอ้อยบ่มีแล้วสิเฟือดขมบุญนั่นหอมดังอมเปรียบคือกินสุคนท่าบุญคือม้วนบุปผาบุญมีสิหอมเนื้อบ่มีเสียสักหน่อยบุญนั่นคอยดอกอยู่ทรงสมประสงค์ครบสู่ด่านมาทานสร้างส่วนบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยก็สามารถเชิญชวนพี่น้องได้อาจสิยาวจักหน่อยพี่น้องก็เปิดอ่านหรือผู้ใดเอาไปท่องจำได้ก็แฮ่งดีนะครับเอามาฟังบั่นต่อไปสักกุณานกน้อยถึงใหญ่ยังอาศัยขนจังบินว่นไปมาเที่ยวหาอาหารใดคนเฮาจงจำไว้มีทานศีลธรรมจังพ่ออยู่คันบ่ทำทานศีลบ่ทรงอยู่เป็นคนแท้ตั้งแต่น้ำนี่คือเปรียบเสมือนคนเฮาคันบ่จักทำบุญทำทานก็เป็นแต่คนเพิ่นจะว่าคนก็ให้เป็นคนให้สองขาแบบเก่าอย่าได้กลับเต้าปีนในหางสอนป้อนมาอย่าได้เป็นคนบ้ามั่วเมาลืมเพศคนก็คนแท้ๆใจนั่นให้แม่นคนอย่าได้เป็นคนหม่นคนเปเล่ปนคนให้ถึงก้นหม้อเหนียวตุ้ยจังแม่นคนจังแม่นคนว่าซั่นว่าเออมันแม่นความเพิ่นเนาะบั้นต่อไปพี่น้องเอ๋ยการทำทานเพิ่นเว้าอย่ามีเหล้าพนันผีมันบ่ดีอีหลีอย่าสุมีแนวนั้นสิ่งสำคัญให้ทานข้าวอุทกังน้ำดื่มสิมีความปลาบปลื้มบุญเลยได้อยู่บ่เศร้าอันนี้ไปวัดหลวงพ่อเพิ่นว่าอยากให้เกี่ยวกับว่าคันมาทำบุญในวัดในว่าก็บ่อยากให้มีเหล้ามีเบียร์มีการพนันแต่งผญาให้แน่เออก็เลยแต่งให้เอาตัวนี้ก็ไปเว้าได้ว่ามาทำบุญในวัดนำว่าบ่อยากให้มีเหล้าการพนันก็สามารถเอาไปเว้าได้เอาบทเอาบั่นนี่ไปเว้าได้เด้อ การทำดีมีบุญให้บ่มีแบ่งบ่มีปันนะ บุญของไผกรรมของมันแบ่งปันบ่มีได้ ไผผู้ทำสร้างไว้บุญกะหลายบ่ตกต่ำ บุญบ่ทำสร้างไว้ความทุกข์ให้กะแล่นหา คือเพิ่นว่าน่ะล่ะบุญบุญนี่บ่มีการปันแจกบ่ฮ้อนแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง บุญบุญนี่มันบ่แม่นของไผไผผู้ทำลงไปก็แม่นของผู้นั้น คือดังเฮากินข้าวเฮากินกะเฮาอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาปุ่นผู้บ่กินเว้าอีกก็ถืออีกเนาะอันนี้ก็ไปเว้าได้นะพี่น้องในงานบุญเฮามาฟังต่อไปพี่น้องเอ๋ยพุทธองค์เพิ่นตรัสไว้ไผทำทานเททอดซ้ำมียอดซอฟ้าผลาคำเครื่องคูณยามเมื่อตายกับบ่วุ่นยามอยู่กะสุขีเพราะผลทานเฮามีจังอยู่ดีเนาะหายห่อนอันโพยไพ่บ่มาขอนฝูงโลค่าบ่มาพานเพราะผลทานซอยอยู่สู้ขึ้นสู่เกษมเด้อพี่น้องเด้อก็ย้อนบุญย้อนกุศลนี่ล่ะที่ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองเฮาเฮาก็เว้าเอาเปรียบเปรยจักหน่อยนึงอ้าวต่อมาบั้นต่อไปพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเฮาทานข้าวอานิสงส์คือกินอิ่มทานอาภรณ์เสื้อผ้าบุญก็ได้นุ่งทรงบ่ต้องไปสอกส่งบุญก็เกิดมีมาเพราะศรัทธาเฮามีบุญบ่หนีไปไสใดขอให้จำเอาไว้ทานยามใดบุญก็อยู่บุญบ่ขูเขียวแห้งคือใบไม้โลนใส่ดินบุญบ่หนีบุญบ่สิ้นบุญสิอยู่ดอกน้ำเฮาทานบ่เศร้าเลยมีเป็นเศรษฐีมั่งมีได้สั่นแล้วแห่งท่านแห่งใดแห่งไห้แห่งมีอ้าวมาทำบุญนำทานนำกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อันนี้เฮาก็เว้าเอาส่วนเซิ้นพี่น้องเว้าผญาแล้วก็เซิ้นส่วนไปนำเว้าไปนำอ้าวฟังบั่นต่อไปพี่น้องเอ้ยลืมอันใดก็ลืมได้อย่าลืมใส่ไว้ท่าใส่เด้ออย่าเอาข้างคือไว้ปลาสีเขาแม่นจังใดต้องเอาดักใส่ไว้บ่อนน้ำทางปลามีอยู่ในซี่ในหนองบ่อนปลามีปลาบอนเอาไส้นอนดักไว้สิมีปลาเข้ามาอยู่ได้จังใดพวกหมู่เฮาเอ๋ยขอให้คิดหำฮู้ทำบุญนั่นกะดังกันเพราะว่าบุญนี่นั่นสิติดอยู่เปรียบคือไส้ทานลงไปบุญเลยค่าอยู่บ่อนไส้ง่าแก้วรักษาศีลให้มั่นแผ้วก็เป็นไส้ให้บุญอยู่ภาวนาให้รอบรู้เป็นไส้แก้วบุญอยู่นำเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็มาทำบุญทำทานนำกันเนาะครับทำทานก็รักษาศีลห้าเจริญจิตตภาวนานำกันครบเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เว้าไปแน่ให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะแล้วก็เว้าผญาไปนำอ่ามาฟังบั่นต่อไปพี่น้องเอ้ยหน้าขาดน้ำบ่โดนแน่ก็ยังไข้ขั้นขาดไปโดนน่านเข้าม่านสิตายแล้งขั้นดินมันหน้าแห้งอย่าหวังเลยพืชสิปงเงินอยู่ถงขั้นบ่กินท่านสร้างความหายสิแลนต่ำเปรียบทองคำบ่เอาของสิเป็นทองบ่มีค่าสิเป็นทองห่อใส่ผ้าคุณค่านั่นแม่นบ่มีอันนี้ก็เปรียบเสมือนเฮามีเงินมีคำบ่จักทำทานทำสร้าง นะครับมันก็บ่ได้อีหยังตายไปแล้วก็บ่ได้อีหยังมีมีทองคำคันบ่เอามาคล้องมันก็บ่เอบ่มีเสน่ห์ในตนในตัวเฮานี่คือการเปรียบเปรยให้พี่น้องได้ฟังฉะนั้นมันมีหลายบทหลายบั้นที่ผมลงพี่น้องใส่ข้องบทใดบั้นใดก็นำไปใส่โลดนะครับมักบทใดบั้นใดก็พยายามท่องจำบทนั้นเด้อผมลงให้หลายหลายเลยนะครับเอามาฟังบั้นต่อไปคนเฮานี่คั่นขี้ถี่กันหลายสิฉิบหายเจ้าของเองบ่เปลี่ยนบุญดอกมาใส่ อุปมาคือคนไข้บ่กินยาคือสิส่วงน้อพี่น้องน้อมีทรัพย์สินทั้งปวงคั่นบ่ทานก่อสร้างบุญสิได้ดอกหอมใดอันนี้ก็เปรียบเสมือนคนกินไข้คันบ่กินยาแก้ป่วยมันก็บ่ส่วงเซาเบาหายคันมีทรัพย์สินคันบ่ทานก่อสร้างไว้บัดตายไปแล้วสิเพิ่งหยังนั่นคือการเปรียบเปรยเฉลยอ้างให้พี่น้องฟังนำกันเอาบั้นต่อไปการทำทานคือการให้เจือจุนนอพวกหมู่ เพิ่นยาคู่สิอยู่ได้พอโยมให้แม่นป่อนทานวัดสิดีกับพ่อบ้านกะโยมทานร่วมทำบุญวัดสิสูญบ่มีพระกะพอโยมชาวบ้านบ่ทำทานกุศลสร้างมาจังหันไผสิอยู่เพิ่นยาคู่ขาดเข้าปั้นสิหันหน้าอวยหนีพู้นแล้วอันนี้เปรียบเสมือนวัดกับบ้านพระกับโยมต้องพึ่งพาอาศัยกันส่วนมากเขาจะได้ยินก่อนไทยนะวัดจะดีมีหลักฐานพ่อบ้านช่วยเพิ่นว่าบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางก็เลยแต่งเป็นผญาหรือเสียวแบบผญาอีกอันนึงอะไรผมก็สิลงให้กันพี่น้องเอ้ยวัดและบ้านจะต้องพึ่งอาศัยกันบริษัทสัมพันธ์สองเสาเฮาหมุนใบ บ่อาจปากันได้ทั้งสองทางสิหมางมุนย่ามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ้านบ่ขัดบัดบ่ถิ่มสลักดินเขาใส่ใจให้เฮาจำจื้อไว้สิวกระดูกแขนข้อแม่นสิหลายพ่อสอบ้านบัดเฮาอย่าปาถิ่มเด้อเพิ่งพาอาศัยกันอันนี้ก็สิลงไว้นะครับเอามาฟังบั่นต่อไปมันคือหลายแท้เป็นนั่นน่ะพี่น้องก็คุ้มแล้วเนาะคุ้มคักๆแล้วนะการทำทานคือการให้มีจิตใจประสานสืบ ทานเทื่อคืบสืบเทื่อหน่อยหลายร้อยอาจปงยาวทานข้าวเหนียวข้าวเจ้าปั้นหนึ่งขั้นหลายที่อาจสิมีเป็นตันร่วมกันบัดทานแล้วเปรียบคือทานเงินแก้วกะคือกันโดยดังเด้อพี่น้องเด้อทานเทื่อนั่นเทื่อนี้หลายครั้งอาจหมื่นแสนพู้นแล้วนะคนเฮามันเป็นจังซั่นเด้แห่งทานแห่งใดแห่งไห้แห่งมีทานลอยต่อไปมันก็หลายขึ้นเรื่อยๆอย่าไปดูถูกนะอย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้ตุ่มน้ำที่เปิดหงายรับสายชนยังเปี่ยมล้นด้วยอุทกที่ตกลงบุญท่านเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันก็ใหญ่หลายอย่าไปเว้าใส่กันบางคนเห็นเพิ่นท่านหาท่านเพิ่นท่านตามได้ให้ตามมีเอาอย่าไปดูถูกท่านกันผู้ใดท่านไปแห่งหลายแห่งดีสาธุเจตนาแห่งดีเด้อ เอามาฟังบั่นต่อไปอยากได้ปลาต้องลงซอนเอาหวิงซ่อนเข้าไปใส่ หรือสิเอาใส่ไว้บ่อนมีน้ำท่าลัดปลา ถ้าอยากรวยลุงป้าต้องสร้างก่อกองบุญเด้อ ต้องลงทุนให้ทานกะจั่งมีบุญได้ ทานจักไพจักเบี้ยเทื่อสลึงหรือทานบาท ผู้สลาดเพิ่นทานให้บุญเลยได้ อยู่บ่เซาพี่น้องเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ยนั่นนะ นี่คือหลักการทานเฮาเปรียบนะผมก็เลยเปรียบก็ใส่ปลาใส่สอนพ่อแม่เฮาตะกี้เพิ่นเก่งผญาเพิ่นสามารถอุปไมยอุปมาเกี่ยวกับหัวไร่นาสวนพวกหมูหมากาไก่ปูปลาเอามาเปรียบใส่กับการผมก็เลยเปรียบให้พี่น้องเห็นความมีเสน่ห์ในผญามันมีหลากหลายฉะนั้นไผเก่งผญาไผเว้าผญาอยากอนุรักษ์นำกันเนี่ยมาช่องของจารย์ครูพงษ์ซอยกันเถาะซอยกันพายสืบฮอยตาว่าฮอยปู่มรดกตกทอดคำผญาเอาไว้เนาะเอ้ามาฟังบั้นต่อไปการทำทานเพิ่นเว้าคือแจกจ่ายผลาผล แต่อย่าขนไปทำทานจนบ่ยั่งเบิดเกลี้ยง ทานจนหมดจนเสี้ยงผลาผลสิบ่เกิดผลาเลิศสิบ่ได้เพราะใจนั่นห่วงทานเพราะฉะนั้นพวกท่านเก็บไว้ทานอีกเทื่อใหม่เหลือไว้กินไว้ใช้อย่าทานเกลี้ยงบาทสตางค์เด้อการทำทานเฮานี่บ่แม่นว่ามีเท่าใดทานทานจนเบิดเลยเด้เฮาทานตามได้ให้ตามมีแห่งทานแห่งใดแห่งให้แห่งมีอย่าให้มันเดือดร้อนการทำทานนี่ต้องทำตามที่เฮามีมีร้อยทำทานทำซาวทำสิบบ่เป็นหยังอย่าให้เดือดร้อนเจ้าของมันจังบ่ห่วงทานทานแบบห่วงแบบจิตใจอุ้ยมันอยู่ยากมันสิเดือดร้อนบุญก็สิบ่เกิดนะเกิดบ่หลายเอ้ามาฟังบั้นต่อไปเลี้ยงงัวควายให้พี่อ้วนบัดยามขายเขาบ่หุ่ม เลี้ยงบ่ดีสินั่งกุ้มงัวควายเจ้าจ่อยแท้น้อ งัวผู้อื่นพี่กะดอเจ้าขายบ่น้อจักพันคันบ่ขายก็ตามใจบ่นานต้องเซล้ม เลี้ยงบ่สมพี่อ้วนสิหวังเอาราคาหมื่นบ่ซื้อดอกเขาสิว่าเด้บ่สมพื้นสินึ่งข้าวเพราะงัวเจ้านี่จ่อยผอมการทำทานก็ต้องให้มีพร้อมก่อนอื่นนั่นศรัทธาจังสิมีผลาบุญเปรียบดังงัวโตพี่อ้วนนี่คือเปรียบเสมือนงัวควายผมให้พี่น้องฟังการเปรียบเปรยของผญามันมีเสน่ห์ งัวควายคันบ่เลี้ยงมันจ่อยยามไปขายก็มีไผอยากซื้อบุญคือกันคันบ่มีศรัทธาบุญมันได้บ่หลายมันจ่อยมันหน่อยต้องมีศรัทธาความเชื่อความมั่นในบุญในกุศลเจตนาอันแรงกล้าของเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ้าวมาฟังบั้นต่อไปไผอยากได้หมากพริกให้ปลูกหมากพริกเสีย ไผอยากได้หมากเขือปลูกบักเขือเด้อลุงป้าไผอยากกินนอคาต้องหาคามาลงดินอยากมีทานมีกินต้องหาศีลดอกมาปลูก คันเฮาเฮ็ดให้มันถูกอย่าลืมคำพระองค์สอน ยามสินอนตอนสิหลับฮู้จักไหว้พระละกิเลสตัณหา นั่งภาวนาสวดมนต์อย่าสุขานเด้อพี่น้องเด้อนี่เวลาการทำบุญผมก็เปรียบเปรยถึงพริกเขือเกลือปลาแดกเฮานี่ล่ะบักพริกบักเขือมาแล้วก็มาใส่บุญกุศลให้พี่น้องเห็นเสน่ห์ของผญาแล้วก็มาการเปรียบเปรยให้พี่น้องทำทานต้องมีการทำทานยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ไหว้พระก่อนหลับก่อนนอนจิตใจเฮาก็จังระงับบ่กระสับบ่กระส่ายบ่โศกเศร้าเหงาหงอยลั่นทดหดหูใจนึกถึงบุญกุศลยามใดก็อุ้ยดีหลายนี่คือทานเปรียบกับผลหมากรากไม้หรือสิอีกบทหนึ่งผมก็สิเฮ็ดลงคือกันปลูกหมากพร้าวได้หมากพร้าวปลูกอีหยังก็คือกันต้องได้ผลแนวนั้นคันสิเปยเฉลยย่ำซ้ำผู้ใดดูหลังซวยทำให้ผิวพองเกลี้ยงงามโกหน้าหักแพงเฮ็ดซัวนั่นเพิ่นกล่าวแจ้งซ้ำกับเกือกขี้ตมเล่นแม่นบ่เหม็นข้าวตมโตของเฮาย่อมเปอะเปื้อนแหนงสู่เพียรทำดีไว้ไกลจากเวรเว้นจากซัวดีได้หัวซัวได้ให้ไผอยากได้อีหยังนั่นเฮ็ดเอาคันอยากได้ดีก็เฮ็ดดีอยากได้ซัวก็เฮ็ดซัวเพิ่นบ่ห้ามแต่เมื่อผลของมันมันต่างกันได้ผลดีกับผลชั่วต่างกันมากผลดีขึ้นสวรรค์สันฟ้าเกิดมาก็ร่ำรวยผลซัวตกนรกบกใหม่เกิดมาก็ทุกข์จนนักเรียนเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเปรตสัตว์นรกมันเป็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอามาฟังต่อไปอยากได้ดีทำดีไว้อย่าไปหลงดอกเฮ็ดซัวเด้อพี่น้องเด้อปลูกผักบัวบ่เอาน้ำหดใบอย่าหวังได้อ่าบักบัวหัวผักบัวหัวปลูกบักแตงกัวแตงข้างบ่เอาปุ๋ยเข้ามาใส่บ่เอาน้ำหดใบอย่าหวังได้หน่วยบักแตงขึ้นเฮาปลูกก็ต้องใส่เจตนาของเฮานำเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องมีจิตมีเจตนาทำโดยจิตโดยใจของเฮาและการทานของเฮาก็ต้องเอาของดีๆมาทำทานของที่มันบูดมันเน่าก็อย่าเอามาทำบุญทำทานเพราะมันสิเป็นบาปเป็นกรรมพ่อแม่เฮาเพิ่นถือเด้ของค้างคืนของบูดของเน่าบ่ทำบุญทำทานของใหม่ๆสดๆเฮ็ดใหม่ๆนี่เพิ่นจังเอาไปทำบุญทำทานเนี่ยเพิ่นเว้าจังซั่นดีเนาะบั้นต่อมามีสมบัติหลายหล่นบ่ทันดนคนได้ห่างเด้อมีงัวควายและหมูสร้างยามตายแล้วได้ห่างมันมีเงินทองบานี้นั่นถึงมีมากสังขยากะสิมีตายป๋าทั้งไห้หน้านอตากาบอกผู้ฝูงลุงป่าให้ทำทานสร้างกองบุญสละทุนทำทานเพื่อเจ้าของบัดพ่ายซอยผู้ใดผู้บุญหน่อยทำให้ทำไปบ่ต่อยต่ำขั้นบุญหลายสีซอยคำเมื่อฝ่าสู่สวรรค์อันนี้เปรียบเสมือนการทำบุญสุนทานของเฮางัวควายสร้างสมบัติพัสถานเงินคำเมื่อตายไปแล้วมันบ่ไปนำเฮาเด้รถล่ามาขี่มันก็อยู่นำเป็นของลูกของหลานของผัวของเมียของญาติพี่น้องมันสิมีเฮาตายไปแล้วมีหยังติดตัวมีบุญกับบาปเท่านั้นเนี่ยคันว่างัวควายสร้างว่างว่ายตายจากฝากเขาง่าพองแขวคนใดลำแยงของแพงส่ำตายไปได้ลำคามีเงินตาบ่หน่อยให้คนใดมั่งมี เต็มที่เด้เต็มที่เด้แต่คนเฮาเมื่อตายจากบ่มีง่าดังสร้างกายนั่นกับเปื่อยพังบ่มีหยังเหลือไว้แนวดีฝากโลกเหลือแต่ดีซัวใส่ให้ทำไว้แน่เด้อกะทำแต่บุญกุศลเฮาแนวบ่ดีก็บ่ต้องไปทำอันนี้คือผญาหมวดทานส่วนหนึ่งในผญาทานนะผญาทานยังมีอีกหลายผมบอกพี่น้องฟังเป็นหยังว่าบางคนถามว่าเป็นหยังจารย์ครูพงษ์เฮ็ดแล้วหรือบ่เฮ็ดแล้วหรือบ่พี่น้องบ่เข้าใจ ผมก็เข้าใจว่าพี่น้องอยากได้ไวแต่ให้พี่น้องเข้าใจว่าผมยังเวียกส่วนตัวผมงานส่วนตัวผมนำล่ะผมก็มาแต่งผญาเรียบเรียงแล้วก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่าผญาที่ผมจะเอาลงในผญาอวยพร บุญกุศลเล่มที่สองนี่มันมันสุดๆเลยพี่น้องได้ไปคือคักนี่คือผญาทานทานก็ยังสิมีศีลมีภาวนาแล้วก็ทานทั่วไปแล้วก็บทก่อนก่อนแปดก่อนไทยเฮาบุญเท่านั้นที่จะติดตัวทั่วทุกทิศบุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตามบุญจะนำความสุขทุกนาทีการทำดีถูกดีนั่นมีค่าการทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์การทำดีด้วยความมันนั่นแหละดีทำมาค้าขายให้ขายดีเหมือนเทน้ำทุกเช้าค่ำนับเงินทองกองเรือที่ซื้อก็ง่ายขายก็คล่องกำไรดีเป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับอนันต์อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวรรณะผ่องโสภิตสำลิดผลหายจากโรคสุขสำราญบรรณดลฐานะล้นก้าวหน้าสถาพรมั่งมีร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่งวดนี้สองตัวสามตัวหกตัวเด้อพี่น้องเด้อผมสิลงให้เบิดฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องย่านเล่มที่สองเนี่ยคุ้มคุ้มเกินคุ้มผมกำลังเรียบเรียงอันใดผมคิดบ่ได้ออกผมก็สิค่อยเขียนไปแล้วก็แต่งใหม่รวบรวมใหม่เพื่ออยากให้มันสมบูรณ์ฉะนั้นพี่น้องรอคอยซะก่อนเด้อแล้วก็ขอบพระคุณที่สนใจคันสนใจคอมเมนต์ให้แหน่ขอบพระคุณสนใจอยู่สนใจพอได้แรงใจจักหน่อยนึงก็ดีผมต้องเบิ่งเงินเพราะว่าการพิมพ์หนังสือมันต้องพิมพ์หลายร้อยพิมพ์ในโรงเรียนเขาก็บ่ให้เด้ อย่างหน่อยคุยกับโรงพิมพ์เนี่ยต้องสามร้อย ห้าร้อย พันหรือตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นไปฉะนั้นงบประมาณมันก็หลายรวบรวมการแต่งการเบิ่งและก็เล่มที่สองเนี่ยพี่น้องเรียกร้องมาอยากให้พิมพ์โตใหญ่ๆได้ ตามใจคนจัดบ่ขัดใจคนขอจารย์ครูพงษ์สิจัดให้จัดให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แรงจิตแรงใจกันนำนะครับให้พี่น้องมีแต่สุขกับมังหังกับมีมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหลังสิมาเว้าเรื่องผญาศีลผญาทานที่เอาลงไว้ในเล่มนี้ให้พี่น้องฟังแล้วก็ผญาทั่วไปเมื่อได้เป็นรูปเป็นเล่มนะผมสิอ่านตะหนาปกฮอดสุดท้ายไปเลยน่าจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผมบ่จักให้พี่น้องฟังมันมีหยังแหน่ในหันจังสั่งสื่อปัจจุบันเนี่ยเออส่วนเล่มที่สามคิดไว้ในหัวเจ้าของนี่สิเป็นเกี่ยวกับ งานศพเกี่ยวกับงานศพตั้งแต่รดน้ำศพพิธีพระสวดอภิธรรมการอ่านประวัติผู้วายชนจังไดสมีสคริปต์มีหยังให้มีบทกอกบทกลอนพ่อแม่ตายใส่กลอนนี่แม่ตายใส่กลอนนี่พ่อตายใส่กลอนนี่ลงให้พี่น้องอันเล่มสามจังว่ากันเถอะเออเอาเล่มสองให้มันหลอดซะก่อนพี่น้องก็ท่วงเอาท่วงเอาจารย์ครูพงษ์ก็โอ้ยปานเป็นหนี้พี่น้องซะเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ะลาละเด้อพี่น้องท้องถิ่นทางไกลเหลือเพียงใจห่วงหาทรงผญามาลาทาน ฝากช่อง YouTube จารย์ครูพงษ์เอาไว้ในใจพวกน้องพี่เบิดเวลาเท่านี้สิมาเว้าเล่าผญาเทื่อรุ่นเด้อขอบพระคุณที่ทุกท่าน น้องพี่เราทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายที่นั่งฟังดอกทั้งบ้านสุขสำราญอย่ามีเศร้าอันความเหงาอย่ามาพานกิจการให้ก้าวหน้าการค้าให้ก้าวไกลร่ำรวยร่ำรวยมันยืนมันยืนสวัสดีครับ